สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงเย็นครับ ก็อากาศลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนว่าออกดอกหรือยังครับ เพราะว่าตามจริงเดือนธันวาถึงมกราเป็นช่วงที่ทุเรียนออกดอกครับ แต่ที่บ้านเดี๋ยวมาดูครับว่าออกดอกกันหรือยัง ต้นนี้คืออายุ 3 ปีครับ 3 ปี ยังไม่รดน้ำครับ เพราะว่าผมจะปล่อยให้ออกดอกครับ ดอกเริ่มจะออกแล้วครับ นี่ครับดอก ดอกก็เริ่มจะออกผลิๆแบบนี้ อย่าเพิ่งรดน้ำครับ ถ้ารดน้ำเขาจะแตกยอดอ่อน เขาก็จะไม่ออกดอกครับ เพราะช่วงนี้คือเวลาต้องแล้งครับ แต่อย่าปล่อยให้แห้งจัดครับ ถ้าแห้งจัดดอกเขาก็จะร่วงตามครับ เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่ครับ ว่าออกเยอะหรือยัง ต้นใหญ่ก็เริ่มออกเยอะอยู่ครับ เริ่มออกบ้างแล้ว ส่วนใหญ่จะทยอยออกเรื่อยๆ ช่วงเนี้ย จะออกไม่พร้อมกันครับ ก็เป็นบรรยากาศสวนทุเรียน เริ่มทยอยออกบ้างแล้วบางต้น บางต้นก็ยังไม่ออกครับ เดี๋ยวไปดูต้นนี้กันดีกว่า ไม่ได้ฉีดฮอร์โมน ไม่ได้ฉีดยาอะไรทั้งสิ้นครับ ปล่อยให้ออกธรรมชาติเลยครับ พอถึงฤดูเขาก็จะออกเองครับ เพราะว่าทุเรียนผมต้นไม่ค่อยดีครับ โทรม นี่ครับ ตอนนี้ดอกเริ่มใหญ่แล้วครับ เป็นมะเขือพวงแล้ว เพราะว่าน่าจะสิ้นเดือนนี้ปีใหม่น่าจะบาน นี่เริ่มออกเยอะเลยครับ ออกก่อนเขาเลยครับ ดอกเยอะครับ ต้นเนี้ย มีสองรุ่นครับ รุ่นดอกใหญ่ รุ่นดอกเล็กกำลังโผล่ก็มีครับ ถ้าออกแบบนี้แล้ว ถ้าแล้งจัดเราต้องรดน้ำบ้างครับ เล็กๆน้อยๆ อย่ารดเยอะครับ ถ้าไม่รดเลยดอกเขาก็จะร่วงครับ เพราะว่าถ้าใบร่วงดอกก็ร่วง นี่ครับ เป็นสวนทุเรียนที่แบบธรรมชาติเลย ไม่ได้ดูแลอะไรเยอะครับ รดน้ำปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ แต่ทุเรียนออกมาลูกจะอร่อยมากครับ เนื้อเขาจะอร่อย เพราะว่าเราปล่อยธรรมชาติไม่ได้ฉีดยาอะไรทั้งสิ้น ก็เป็นบรรยากาศสวนทุเรียน สวนทุเรียนยามเย็นๆครับ ผมก็ได้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูครับ ทุเรียนออกดอกอยู่ครับปีนี้ คิดว่าถ้าออกเยอะเกิน เขาก็ติดไม่เยอะครับ ร่วงบ้างครับ เพราะว่าต้นไม่สมบูรณ์ ทุเรียนต้นนี้อายุ 2 ปีครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรดน้ำ 2 ปีครับ ผมก็ปลูกกล้วยใส่เข้าไปด้วย เพราะว่าให้มีความชื้น กล้วยก็มีลูกแล้ว ตัวนี้เป็นชะนีครับ ปลูกสามสายพันธุ์ครับ หมอนทอง ชะนี แล้วก็ก้านยาว ตัวนี้มาดูชะนีครับ ออกดอกแล้ว ชะนีก็เริ่มออกดอกเยอะแล้ว ชะนีส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติด ถ้าต้นอายุ 3-4 ปี ถ้า 7-8 ปีไปเขาจะติดดีครับ ไม่เหมือนหมอนทอง ก็สรุปแล้วก็เริ่มจะออกแล้วครับ เดือนนี้เดือนธันวามกรา ก็จะไปสุกประมาณปลายๆ เมษา หรือกลางๆ เมษาครับ ก็จะสุก เดี๋ยวถ้าทุเรียนเริ่มดอกเริ่มจะบาน หรือว่าจะเริ่มจะติดลูกแบบไหน ผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ